มันร้อนเหมือนไฟเผาตูด
โอ้โห
แน่อะไรเอ้าทำไมอ่ะ
พูดตรงพูดตูด
เอามันกูก็ร้องไปตามกรน่ะ
ไม่เอาอย่ามาตูดหน้าเวทีไม่เอามันน่าเกลียด
เอา ทำไมร้องไม่ได้ไงอ่ะ
ไม่เอา ไม่ได้เราเป็นเจ้าเป็นพระเอกร้องตรงตูดได้ไงน่าเกลียด
เออ ตัวเจ็บเอ่ย มันเจ็บปวดใจ มันร้อนเหมือนไฟ เผาตูด
แม่ ยังไม่หยุดนี่
เรามันมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วอ่ะ
มันตีปากแตก
แล้วแล้วจะร้องยังไงอ่ะ
มันต้องร้องได้สิเอา
มึงร้องให้ฟังหน่อยเดี๋ยว
ว่าเจ็บเอ่ยเจ็บใจ
เออ
มันร้อนเหมือนไฟเผา ภัทรวดี
มันก็ไม่ลงกรนะสิเออเออกูไม่ร้องแล้ว โทษโทษ
ยาวจัง
ให้วันไหว เหมือนไฟมาดูดเมื่อมึงนี้มาพูดเป็นอื่น
เพราะอะไร
อุตส่าห์ยกเลือดในอก
เฮ้ย
มาหยิบยก ให้เขา
คุณทำไม
ดูสิมันบอก ไม่เอา โททำให้เรา สะอื้น มันบอกขอคืนกูคืนคม
เดี๋ยวฟังเหตุผล
มันเตะกูล้มทั้งยืน
เดี๋ยวฟังเหตุผลก่อน